สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องสื่อครูแอนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกนะคะถึงแอปพลิเคชันนะคะใน iPad นะคะที่ใช้ในการจดโน้ตนะคะของคุณครูและก็นักเรียนนะคะ ที่ทุกคนมีไว้ไม่เสียหายแน่นอนค่ะ ค่ะ มาดูที่แอปแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวแอป Post-it นะคะ Post-it เราเข้ามาดูกันเลยค่ะ Post-it นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน Post-it ที่เราใช้ในการแปะ บนกระดานนะคะ ก็คือก็ใช้ง่ายนะคะ ก็มาที่ปุ่ม create นะคะนั่นล่างสุดเนาะ ตัว Post-it เองก็จะมีกระดาษให้เลือกหลายสีนะคะ จะเลือกที่มุมด้านซ้ายนี่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมา create กันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปากกาก็มีให้เลือกหลายสีเช่นเดียวกันนะคะ นี่สีดำนะคะ สีแดง เขียว น้ำเงินนะคะ แล้วก็มี สามารถลบได้นะคะ นี่ค่ะ หรือว่ากด back กลับนะคะ test test นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม ถ้าเราอยากได้กระดาษเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็กดปุ่มด้านบนนะคะ ก็คือปุ่ม add นะคะ มันก็จะเพิ่มกระดาษหน้าที่ 2 ให้เรานะคะ number 2 นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม add นั่นเองค่ะ ด้านบนขวานะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับ แอป ของ Post-it นะคะ ค่ะ มาดูตัวที่ 2 นะคะ ที่ใช้เลยเป็นแอปฟรีบน iPad นะคะ ก็คือตัวแอป Note นั่นเองนะคะ ค่ะ แอป Note นี้เราสามารถ input PDF เข้ามานะคะ ให้มาเป็นไฟล์นะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะเพิ่มโน้ตใหม่นะคะ แล้วก็ ทำการเปิดโน้ตขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมากดปุ่มนะคะ ทางด้านมุมขวาบนนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นโน้ตใหม่ให้เราเนาะ แล้วก็มีปากกาให้เลือกหลายหลายแบบนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มีปากกาไฮไลท์ข้อความมีหลายสีนะคะ แล้วก็มียางลบนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับ ถ้าเรามี PDF นะคะ ที่เรา input ไฟล์เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ข้อสอบหรือว่า lecture นะคะ เราก็สามารถเข้ามาทำการแก้ไขในนี้ได้เลยนะคะ
ขณะนี้เวลา 9:50 น. หมดเวลาเรียนในชั่วโมงที่หนึ่ง
ค่ะแล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะ แล้วก็เลือกเครื่องมือนะคะที่เราจะใช้นะคะ สมมติอันนี้ 10 คะแนนนะคะ แล้วก็จะมาไฮไลท์ นี่ค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับแอปโน้ตนะคะ เป็นแอปฟรีของ iPad นั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาดูแอปสำหรับโน้ตอีกอันหนึ่งนะคะ ที่นิยมกันมากเลยแต่ว่าแอปนี้นะคะก็คือ Good Note นะคะ ก็จะเป็นแอปที่เสียเงิน ซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นแอปที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับแอปนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการทั้งวาดนะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ด้วยเนาะมาดูเครื่องมือกันค่ะ ก็จะมีปากกานะคะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ หรือเราจะสามารถเลือกกำหนดสีเองได้นะคะค่ะ ก็เราก็จะมาสาธิตนะคะ การเพิ่มเอกสารใหม่นะคะ ก็จะกดที่ปุ่มใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสมุดโน้ต ซึ่งในนี้ก็จะมีรูปแบบของเส้นที่เป็นหน้ากระดาษให้เลือกหลายแบบนะคะ แล้วก็หน้าปก ตัวหน้าปกเองก็มีให้ออกแบบได้หลายแบบนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นโทนสดใสสดใสหน่อยนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของหน้าปก แล้วก็เลือกแบบกระดาษนะคะ นี่ค่ะจะเลือกแบบนี้นะคะ สามารถใส่ชื่อสมุดโน้ตนะคะ จะเป็นข้อสอบ ครูผู้ช่วย 64กันค่ะเสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของปกนะคะ แล้วก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าปกนะคะ แล้วเราก็จะมากดบวกนะคะ ปุ่มบวกด้านบนเพื่อเพิ่มหน้า เขาก็จะเลือกว่าเราจะเอาแพทเทิร์นของหน้ากระดาษเป็นแบบไหนนะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะค่ะ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะคะค่ะ ก็สามารถทั้งเขียนได้แล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะคะนี่นะคะ แล้วก็มีตัวไฮไลท์สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันค่ะค่ะ แล้วความพิเศษของตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าเรามาเลือกที่มันมีวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราจะสามารถวาดรูปนะคะ หรือว่าออกแบบงานได้สวยงามนั่นเอง อย่างเช่น รูปวงกลมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังเพิ่มรูปภาพจากข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Pinterest นะคะ เพื่อไปเลือกรูปภาพ วันนี้จะเลือกเป็นไอศกรีมนะคะ เราก็ทำการ ดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องก่อนนะคะ เราก็กลับมาที่ Good Note นะคะ แล้วเราก็ มากดบวกปุ่มด้านบนนะคะ เราสามารถ input รูปภาพเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้ารูปที่มันใหญ่เกินไปเราก็สามารถกดปุ่มด้านบนค่ะ เพื่อตัด crop นะคะ ซึ่งสามารถตัดได้ทั้งแบบ rectangle ก็คือจะเป็นตัดแบบสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่า freehand นะคะ เราก็จะมาตัดเฉพาะส่วนที่เราอยากได้ค่ะ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ ตัวแอป Good Note นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอ จบ การนำเสนอ 3 แอปนะคะ ใช้ในการจดโน้ตใน ไอแพด นะคะสำหรับคุณครูแล้วก็สำหรับนักเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับห้องสื่อครูแอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ